ยางเกาหลีที่ได้รับรางวัลสินค้าระดับโลกเป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีค่ะวรดาจาก Boonyang สองพันสิบสอง review วันนี้นะคะเราอยู่กันกับเจ้ายาง Hankook Ventus เอส วัน Evo สาม SUV ซึ่งยางตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งจะได้รับรางวัลไปสดๆร้อนๆเลย รางวัลที่เจ้ายาง Hankook ตัวนี้ได้รับนะคะ ก็เป็นรางวัลจากรายการ Auto Express Product of the Year สองพันยี่สิบสาม โดยที่รางวัลที่เจ้าตัวนี้ได้รับก็คือรางวัลสินค้าน่ายกย่องในหมวดหมู่ของยางรถยนต์ SUV นั่นเองค่ะ โดย Auto Express เนี่ยเขาก็เป็นนิตยสารที่ทำเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ทำให้เราสามารถรับประกันได้เลยว่าเจ้ายางตัวนี้เนี่ยมีคุณภาพที่ดีแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้ายาง Hankook Ventus เอส วัน Evo สาม SUV เนี่ยทำไมถึงเป็นยางที่ได้รับรางวัลนะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยจากการดีไซน์ดอกยางค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการดีไซน์ดอกยางของเจ้ายาง Hankook Ventus เอส วัน Evo สาม SUV เนี่ยจะมีการออกแบบที่แตกต่างจากยางทั่วไปนะคะ โดยที่ยางทั่วไปเนี่ยก็จะมีการออกแบบร่องดอกยางเป็นแนวตรง แต่ว่าเจ้ายาง Hankook ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการออกแบบแบบ interlocking groove ซึ่งเป็นการออกแบบดอกยางให้มีการสลับฟันกันไปมาค่ะทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยทำได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงค่ะ ในการที่เราวิ่งไปเนี่ยโดยพื้นถนนเนี่ยอาจจะเป็นถนนที่เปียกหรือว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระยะเบรกของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างสั้นกว่ายางตัวอื่นใน tier เดียวกัน โดยที่เจ้ายางตัวนี้เนี่ยมีการทำ performance ของมันเนี่ยทำให้สามารถใช้ได้กับรถยนต์ที่มีการใช้ความเร็วสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ บี เอ็ม Benz หรือแม้แต่รถไฟฟ้าอย่าง Tesla ก็สามารถใช้ได้ค่ะ นอกเหนือจากการออกแบบลายดอกยางที่ไม่เหมือนใครแล้วเนี่ย เจ้า Hankook Ventus เอส วัน Evo สาม SUV ตัวนี้ก็ยังมีการนำนวัตกรรมใหม่เข้ามาใช้ด้วยค่ะ นวัตกรรมนั้นก็คือนวัตกรรม Seal Guard นั่นเอง ถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย เวลาเราขับรถไปบนท้องถนน แล้วถ้าเกิดว่ายางของเราเนี่ยมันไปเหยียบกับตะปูหรือของมีคมเข้า ปกติแล้วเราก็ต้องหาร้านปะยางถูกไหมคะ หรือไม่ถ้าเกิดเราเวลาเราไปท่องเที่ยวเนี่ยแล้วมันไม่มีร้านปะยางแถวๆนั้น เราก็จะเกิดความลำบากในการขับรถ นวัตกรรม Seal Guard เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวที่เข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ของเรา ถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ถ้าเกิดสมมติเวลาเราใช้ยางที่มีเจ้านวัตกรรม Seal Guard นี้ขับรถลงไปบนท้องถนน แล้วเกิดไปเหยียบกับตะปูหรือของมีคมเข้า เจ้า Seal Guard เนี่ยมันก็จะเข้ามาอุดรอยรั่วที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถขับรถต่อไปได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องหยุดรถเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่จะเป็นข้อดีของเจ้ายาง Hankook Ventus เอส วัน Evo สาม SUV ที่ได้นำนวัตกรรมใหม่เข้ามาใช้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้ายาง Hankook Ventus เอส วัน Evo สาม SUV หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อเราได้ที่เพจ Boonyang ชลบุรี สองพันสิบสอง หรือตาม description box ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ